น้องเต้ครับผมแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงครับตอนนี้ร่ำเรียนยังไงฮะ
ตอนนี้ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับเอกดนตรีสากลครับผม
พี่จำไม่ได้นะว่าพี่เจอเต้เมื่อไหร่ครั้งแรกเมื่อไหร่จริงเหรอ
เอา อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเซอร์ไพรส์
เฮ้ยพี่ให้ไปแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอา
เฮ้ยมีลายเซ็นพี่ตุ๋ยด้วย
เอา
โอ้โหลายเซ็นพี่โอด้วยมีลายเซ็นพี่หมูด้วย
Rock You Vlog.
สวัสดีครับทุกคนครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอเปิดตัวที่ห้องครัวนะครับพอดีเมื่อคืนนี้ผมจัดห้องเก็บของนะครับแล้วผมเจอตัวนี้ครับเป็นอูคูเลเล่ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับซึ่งตัวนี้มีที่มาที่ไปเป็นความทรงจำที่ดีมากๆนะครับย้อนไปเมื่อเกือบแปดปีที่แล้วนะครับเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนครับเรียกว่าเป็นแปดปีที่แล้วแล้วกันนะฮะอูคูเลเล่ตัวนี้คือของรางวัลของงาน Shark Guitar Battle ปี สองพันสิบสาม ครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับนี่ครับอาจะเห็นลายเซ็นนะครับนี่ลายเซ็นพี่โอโอลานนะครับเป็นหนึ่งในคณะกรรมการครับลายเซ็นของพี่ตุ๋ยมิวสิกนะครับเป็นผู้จัดงานครับลายเซ็นของพี่หมูคาไลเป็นอีกหนึ่งคณะกรรมการครับงานนี้เป็นงานแรกที่ผมได้รู้จักพี่หมูกับพี่โอนะครับผมอูคูเลเล่ตัวนี้ถูกเก็บมาตลอดครับเดี๋ยวผมลองเล่นคร่าวๆให้ฟังนะครับมาลองเล่นดู อ่าลองเล่นกันสดๆแบบนี้นะครับเมื่อกี้ตั้งสายไปแป๊บหนึ่งนะครับ สายก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับผมเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะครับเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับแล้วทีนี้ผมว่าจะเอาตัวนี้ไปเซอร์ไพรส์พี่ตุ๋ยนะครับคือเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปถ่ายคลิปนะครับแล้วผมจะบอกพี่ตุ๋ยว่าผมขอถ่ายหนึ่งคลิปแต่ผมมีของจะมาเซอร์ไพรส์ไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับคือไม่ได้เตรียมกันนะครับอันนี้บริสุทธิ์ใจนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมกับพี่ตุ๋ยนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ใส่กล่องลังไปนะครับแล้วก็จะเปิดให้พี่ตุ๋ยขณะถ่ายคลิปเลยนะครับผมจะดูว่าพี่ตุ๋ยจะจำอูคูเลเล่ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วถ้าพี่ตุ๋ยเห็นอูคูเลเล่ตัวนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับเขาจะจำได้หรือจำไม่ได้แล้วเขาจะพูดว่าอะไรครับตื่นเต้นมากๆเลยครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับผม ทุกคนครับตอนนี้มาถึงร้านพี่ตุ๋ยแล้วนะครับผม
พี่ถามจันเต้นิดนึงว่าที่จันเต้โทรหาพี่ตุ๋ยบอกว่ามาอะไรมาทำธุรงธุระอันนี้อันนี้คืออะไรนี่พี่คือทำอะไรบอก
อันนี้เป็นของที่ผมค้นเจอในห้องเก็บของ
อ๋อ
ซึ่งโหพอเจอปุ๊บผมก็คิดถึงความหลังที่ได้มันมาวันแรก
เกี่ยวกับที่ร้านพี่หรือเปล่า
เกี่ยวกับที่นี่ต้องเกี่ยวกับที่นี่ครับ
เอาเหรอ อ๋อเกี่ยวกับพี่โดยตรงไหมเนี่ยที่โทรหาพี่บอกกันว่า
อ่ะ
<laughs> กำลังนั่งทำงานอยู่บอกพี่ตุ๋ยผมมาถึงแล้วครับพี่พอดีผมมีอะไรมาถ่ายทำคนที่ทำ
อ่า
YouTube เขาต้องคิดคอนเทนต์อยู่ตลอดนะ
อ่าฮะ ครับนะครับอันนี้คือสดๆนะครับคือไม่ได้เตรียมแล้วก็ไม่ได้ให้พี่ตุ๋ยดูมาก่อนนะครับอันนี้บริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็
ไม่เดี๋ยวทำเพื่ออะไรถามก่อนต้องทำเพื่ออะไรต้องเนี่ยก่อนไม่มีอะไรเปล่าพี่พี่เป็นคนแบบ
ฮะ ไม่ไม่ได้มีอะไรแกล้งคือมันเป็นมันของเกี่ยว
แบงนะไม่ไม่ ไม่ใช่มีอะไร แบบทำพี่ตกใจนะไม่ได้นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นของสิ่งหนึ่งอ่าผมจะถามพี่ตุ๋ยก่อนว่า
อืมอืม ครับ
ถ้าย้อนไปนะครับของสิ่งนี้มันน่าจะครบรอบแปดปีแล้วแต่ว่าวันนี้มาถ่ายก่อนวันครบรอบมันอายุประมาณเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือน
อืม เฮ้ย โหเต้จำขนาดนั้นเลยเหรอตายแล้วพี่จำไม่ได้แล้วนะพี่เจอเต้เมื่อไหร่ครั้งแรกเมื่อไหร่จริงเหรอ
อ่า เอา <laughs> ใช่ครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเซอร์ไพรส์
จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวจะเต้อย่าเพิ่งสิ
ฮะ ฮะอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวคนทางบ้านเขาบอกว่านี่นี่มา fake กันหรือเปล่าเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์กันหรือเปล่าหรืออะไรทำอะไร
ไม่ fake ไม่ fake อันนี้ไม่ fake จริงบริสุทธิ์ใจจะให้ทำยังไงดีอะเออผมบริสุทธิ์ใจอะผมให้สาบานให้อะไรก็ได้คือไม่ได้ไม่ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนเชื่อใจผมนะครับเชื่อใจผม
อ่า <laughs> เหรอ อ๋อเหรอเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอเอาลองดูดิอย่าให้ตกใจนะบอกก่อนนะไม่ได้
ใช่ แล้วก็พี่ตุ๋ยคิดถึงอะไรบ้างเมื่อประมาณแปด
อืมอืม
แปดปีที่แล้วของของสิ่งหนึ่ง
พี่คุ้นๆว่าพี่เจอจานเต้นะครับผมทุกๆท่านเจอจานเต้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นงานที่พี่ตุ๋ยจัด Shark Guitar Battle หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่นี่จะจะแปดปียังไม่แน่ใจ
อ่าอันนั้นยังไม่บอกครับลองพี่ตุ๋ยลองคิดเองดูว่าคิดว่ามันคืออะไร
อ๋อเลยยังไม่บอก คือ คือพี่ตุ๋ยจัด Shark Guitar Battle แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือว่าพี่ตุ๋ยเป็นคนคัดเลือกทุกๆอย่างว่ามีใครส่งเข้ามาบ้างเนี่ยพี่ตุ๋ยก็เอามาคัดแล้วก็มาดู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 เสร็จทีนี้ก็ส่งไปให้พี่หมูกับกับกับพี่ที่เขาเป็นคณะกรรมการด้วยนะว่าเขาเบอร์ไหนที่เล่นแล้วเข้าตาบ้างอะไรเงี้ยครับผมนะหนึ่งในนั้นก็มีของจันเต้ไม่ได้ fix หรอกว่าจะได้มารู้จักกันขนาดนี้ครับผมนะครับก็ดีใจด้วยที่ถึงถึงรอบ
อืม
final เลย
ครับ
นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่ะพอผมบอกว่าคิดถึงแปดปีที่แล้วพี่ตุ๋ยคิดถึงงาน
อืม
Shark Guitar Battle ครั้งแรก
ใช่ใช่
แล้วคิดว่าของสิ่งนี้คืออะไรฮะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อันนี้ไม่อันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆไม่ไม่รู้ว่านี่ยังไม่รู้เลยนี้ว่าเต้จะมาเซอร์ไพรส์พี่เนี่ย
อ๋อ คือถ้าผมบอกว่าแปดปีอ่ะพี่ตุ๋ยน่าจะเดาออกอยู่แล้วว่ามันจัดกีตาร์ Shark Guitar Battle ครั้งแรกอันนี้พี่ตุ๋ยเดาถูกแล้วหนึ่งข้อ
เหรอ
อ่าเดาถูกแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เหมือนไม่เคยรู้จักกันด้วยเนี่ยยังยังไม่รู้จักใช่ไหม
จาก คือผมแต่ผมเข้าเข้ามาซื้อของ
อ่า มีอะไรไหมมีถ่ายรูปได้ไหมไหม
ไม่ก็พี่ตุ๋ยมาถ่ายสัมภาษณ์ผมผมผมเข้ามาซื้อของผมถามราคาบอร์ดเอฟเฟกต์บอร์ดเล็ก
พี่มีสัมภาษณ์เต้ป่ะ
มีสัมภาษณ์ครั้งแรกใช่ผมจะเข้ามาซื้อของแต่พี่ตุ๋ยบอกว่าพี่จำน้องได้ที่
จริงเหรอ
Immortal ที่ผมเล่นกีตาร์งาน
งานอะไรของ
โอ้โห
ของของคุณของคุณเอฟเหรอ Immortal Bar
ใช่ครับ Immortal ตอนนั้นผมเล่นวง
อ่า
Hero Hunter กับวงบ้านสมเด็จนะครับ
อ่าอ่า
แล้วพี่ตุ๋ยจำได้บอกว่าเล่นสะใจล็อกมากเลยอะไรเนี่ยแหละบอกว่า
อ๋อเหรอแล้วแล้วพี่พี่
มาสัมภาษณ์เลย
พี่พี่สัมภาษณ์เต้เลยเหรอแปดปีที่แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปดูหน่อย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
สวัสดีครับผมตุ๋ยมิวสิกครับผม Shark Effect นะเรามีโครงการใหม่ๆ The Best Play Shark นะครับผม เฟ้นหามือกีตาร์หรือมือเบสเพื่อเข้ามาทดสอบเอฟเฟกต์ของ Shark นะครับน้องที่เข้ามาร่วมโครงการของเรานะครับผมน้องเต้ครับผม
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ น้องเต้ครับผมแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงครับตอนนี้ร่ำเรียนยังไงฮะ
ตอนนี้ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ เอกดนตรีสากลครับผม
แนวเพลงที่เล่นน่ะที่ชอบอ่ะ
ครับ เริ่มแรกผมก็เล่นเป็นป๊อปร็อกทั่วไป แล้วก็มาค้นพบตัวเองครับว่าผมชอบเฮฟวี่เมทัลชอบมาก ก็เลยเล่นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม
วันนั้นผมมาซื้อกระเป๋าบอร์ดเล็ก
ครับครับ ครับ
พี่ตุ๋ยเพิ่งออกบอร์ดเล็กพอดีไง
อืมอืมอืม
ผมเห็นที่งาน Immortal พี่ตุ๋ยไปเปิดบูธ
อ่าใช่ใช่
แล้วผมก็เลยทักไปว่าบอร์ดเอฟเฟกต์พร้อมกระเป๋าราคาเท่าไหร่ แต่พี่ตุ๋ยไม่ไม่บอกราคานะ พี่ตุ๋ยกล่าวว่าพี่จำน้องได้เข้ามาเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บผมก็ซื้อสองอย่างคือบอร์ดกระเป๋าพร้อมบอร์ดเล็กแล้วก็ซื้อ
อืมอืม
mini booth ตัวหนึ่ง
ครับครับครับนี่ถือว่าเป็นเกียรติกับพี่ตุ๋ยมากนะครับผมและเป็นเกียรติกับพี่กับร้านพี่มากเพราะเนื่องจากว่าอย่างน้อยคือน้องคนหนึ่งซึ่งเราเคยเจอเมื่อบางคนก็เป็นเป็นสิบปีน้องหลายๆท่านที่ที่ที่เข้ามาที่นี่เจอกันเป็นสิบปีแล้วก็ยังแวะเวียนกันเข้ามาอยู่ว่ายังอยู่ที่เก่านะยังไงเราเราเรารู้สึกประทับใจมากครับผมนะฮะ
ครับ อ่ะโอเคเปิดเลยแล้วกันพี่ตุ๋ยเดาไม่ออกใช่ไหมครับตอนนี้
<laughs> ว่าทำให้ดูเอาให้ดูจริงๆอย่าบอกมันเป็นกระเป๋าพร้อมบอร์ดนะ
โอเค อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กระเป๋าพร้อมบอร์ดครับ
เหรอ
เพราะกระเป๋าพร้อมบอร์ดคือ
ครับ
ผมแบกเอฟเฟกต์มาพี่ตุ๋ยก็เห็นกันอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ตุ๋ยไม่ได้เห็นเลยตั้งแต่
อ๋อเหรอ
แปด ปีที่แล้ว เป็นสิ่งที่พี่ตุ๋ยไม่ได้เห็นอีกเลยอะเก็บไว้เพราะว่า
เห็นนะ อืมอืมอืม
มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมต้องเก็บืไว้
อ ม
เดี๋ยวผมจะบอกที่มาที่ไปนะครับ
อืมอืมอืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดดูคืออย่างนี้
เอ้า <laughs> ยังไม่ได้แกะสักที
ไม่เดี๋ยวคืออย่างนี้ผมผมเรียนทุกท่านอย่างนี้นะผมรู้สึกได้ว่าจากที่จากที่ผมดูคลิปของจันเต้หลายๆคลิปนะครับผมนะผมมั่นใจว่าหลายๆท่านก็คงจะคิดเหมือนผมจันเต้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับของที่ของที่เขาได้เขาได้มาอย่างอย่างกีตงกีตาร์อะไรต่างๆพวกนี้เขาได้มาแม้แต่เป็นกีตาร์ตัวแรกหรืออะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะไปอบูรณะอะไรต่างๆพวกนี้แล้วเขาจะมีที่มาที่ไปเอออันนี้อันนี้พี่ตุ๋ยเข้าถึงได้ว่าอ๋อเป็นความผูกพันระหว่างของที่เขาได้มาเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะอันนี้ไม่ได้มาอวยกันนะครับผมนะอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงอ้าวเปิดเปิด
โอเค เดี๋ยวคนดูเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> จะบอกว่า
ไม่อันนี้เราต้องเกริ่นไว้ก่อนสิ
อ๋อ สิ่งนี้ไม่เคยออกคลิปเลยตั้งแต่ได้มาอันนี้เป็นคลิปแรก
เหรอ อ๋อเหรอ
ไม่เคยรีวิว
อ๋อเหรอ
ไม่เคยอะไรเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ อ่ะมาครับ
ไม่ทำให้สะดุ้งนะ
ไม่ไม่ครับ แกะเลยนะครับ ผม
เหรอ
ติดสกอตเทปไว้
โอ้โหเบื่อเบื่อพวกยูทูบเบอร์ไงมีอะไรคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆเฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยพี่ให้ไปแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอา
เฮ้ยมีลายเซ็นพี่ตุ๋ยด้วย
เอา
เดี๋ยวนะ อันนี้เฮ้ยพี่จำไม่ได้เลยนะเนี่ย โหนี่มีลายเซ็นพี่โอด้วย โอ้โหลายเซ็นพี่โอด้วยมีลายเซ็นพี่หมูด้วย
อ่ะ
เฮ้ยของยังอยู่ในสภาพดีมากเลย
ครับ
นี่ลายเซ็นพี่ตุ๋ยเนี่ย
ใช่ครับ
ปีห้าหกนี่เนี่ยลายเซ็นพี่ตุ๋ยอยู่ตรงนี้ลายเซ็นพี่หมูของพี่โอด้วยโอ้โหโหที่เซอร์ไพรส์มากโอ้โห
แล้วก็เจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนครับ
เออ
พี่ตุ๋ยจำอะไรได้ไหมกับตัวนี้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ความจำพี่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้บางทีนอนดึกบ้างอะไรต่างๆวันนี้อันนี้อันนี้ยอมรับเลย
ครับ แต่แต่อันนี้บอกก่อนว่าผมไม่ได้มาปลอมลายเซ็นพี่ตุ๋ยเพื่อมาไอ้นี่นะพี่ตุ๋ยเซ็นให้จริง
อ่าใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่รู้นี่คือตัวหนังสือพี่เลย
ๆครับใช่
นะครับผมนะโอ้โหกันปลื้มมากปลื้มมากนะครับผมปลื้มมากเลยเต้อุดหนุนไปหรือว่ายังไงหรือว่ามีใครซื้อให้
พี่ตุ๋ยจำไม่ได้เลยใช่ไหมว่าตัวนี้ผมได้มาไง
อ่าโอเคไหนไหนลองลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไม่จริงๆพี่จำไม่ได้จริงๆพี่เซอร์ไพรส์มาก
ผมผมถามจริงจำไม่ได้จริง อันนี้คือวันที่ประกวด Shark Guitar Battle
ครับ
ผมได้ที่สาม
อ่าใช่ใช่
รางวัลพี่ตุ๋ยจำได้ไหมว่ามันมีอะไร
เอ่อมี
อืม
มีโปสเตอร์มีใบประกาศมีเอฟเฟกต์ จำไม่ได้เลยจริงๆโทษทีโทษทีเต้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว งานใครเขาเนี่ย อันนี้
<laughs> งานจริงๆอ่าอ่า
รางวัลที่ผมจะได้อ่ะมีมีโปสมีโปสเตอร์ใบประกาศแต่ส่วนของเนี่ยจะมี
อ่า มีมีถ้วยรางวัล อืม
เอฟเฟกต์รู้สึกจะเป็นหมูแดง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็นกระเป๋าพร้อมบอร์ดเล็ก
ครับ
ซึ่งหมูแดงผมมีอยู่แล้วตอนนั้นคือตอนนั้นผมไปซื้อหมูแดงมือสองมานะครับอ่าผมไปซื้อมือสองมาแล้วผมมีอยู่แล้วไง
ครับ อ่าอ่า อ๋อ แล้วเคยลองแล้วเหรอทำไมถึงไปซื้อมาตอนนั้น
อ้าวก็มาลองวันที่มาซื้อบอร์ดเอฟเฟกต์
อ๋อแล้วก็พอดีไปเจอคนก็ขายมือสอง
ใช่แล้วผมก็มาลองผมชอบซาวหมูแดงทีนี้ผมก็เลยบอกพี่ตุ๋ยว่าพี่ตุ๋ยเอฟเฟกต์เนี้ยผมมีแล้วตอนนั้น
อ่าอ่า อืม
Shark ออก delay Dub Time พอดี
อ่าอ่าอ่า
ผมบอกว่าผมขอเปลี่ยนเป็น delay Dub Time ได้ไหม
ครับ
พี่ตุ๋ยก็บอกได้อ่าผมก็เปลี่ยนรางวัลจากเอฟเฟกต์หมูแดงเป็น Dub Time
อ่า
อ่าอันนี้เรื่องแรกแล้วอีกเรื่องนึงอีกรางวัลหนึ่งก็คือผมก็บอกว่าพี่ตุ๋ยกระเป๋าพร้อมบอร์ดผมมีอยู่แล้วผมขอเปลี่ยนได้ไหมผมก็คิดว่าผมไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรเอฟเฟกต์
ครับ
delay เสียงแตก boost อะไรผมก็มีหมดแล้ว
อืมอืมอืม
supply มีหมดแล้วผมก็มองไปรอบร้าน
ครับ อืมอืมอืม
เจอไอ้ตัวนี้แขวนอยู่
เหรอ
ใช่ครับผมผมก็ถามแล้วผมไม่มีโอคูเลเล่
อ๋ อ อ่าอ่าอ่า
ที่บ้านผมไม่มีอูคูเลเล่เลยผมคิดผมก็บอกว่าพี่ตุ๋ยอูคูเลเล่ตัวนี้ราคาเท่ากับบอร์ดเอฟเฟกต์ไหมถ้ามันแพงกว่าเดี๋ยวผมเพิ่มตังค์ให้
ครับครับ อืมอืมอืม
ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้
อืม
พี่ตุ๋ยบอกได้เปลี่ยนไปเลย
แล้ววันนั้นเนี่ยพี่โอกับพี่หมูอยู่ใช่ไหม
อ้าวอยู่สิครับวันประกวด
ถึงถึงถึงได้เซ็นนี้ได้
ใช่ฮะซึ่งตอนนั้นผมผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเท่าไหร่แล้วผมไม่ได้สายอูคูเลเล่ผมไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้มันยี่ห้อเขียนว่า U U K U
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าตอนนั้นมันเนี่ย เนี่ยเสียงพุ่งมากเลยอันนี้อันนี้พี่พี่จำไม่ได้หรอกราคามันประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ที่พวกนี้เป็นเป็นไม้ไม้จริงๆ
อ๋อ ครับผมก็เห็นว่าเอ้ยมันเป็นลายไม้สวยดีแล้วพี่ตุ๋ยให้เปลี่ยนด้วยโอ้ผมก็เลยเปลี่ยนแล้วผมก็คิดว่ามันมันจะเป็นอูคูเลเล่ตัวแรกได้มาจากรางวัลนี้แล้วมันจะมีความทรงจำของผมผมพอได้มาปุ๊บอ่ะผมก็มองพี่โออยู่ใกล้ผมสุดไปหาพี่โอคนแรกเลยพี่โอเซ็นให้หน่อยครับพี่ตุ๋ยสังเกตจะเห็นลายเซ็นพี่โอสองอันเห็นไหมฮะ
ครับผมนะครับ อืมอืม ครับ อ๋อ อืม อืม อ่าอ่า อืมอืม อันอันนี้ลายเซ็นพี่โอใช่ไหม
ตอนแรกพี่โอใช้อะไรก่อนเซ็นตรงนี้ก็ไม่รู้แล้วพอเซ็นเสร็จพี่โอมาดูบอกว่าเฮ้ยมันดูไม่
อ่าอ่าอ่า ไม่โดดเด่น
ไม่เด่นแล้วแบบมันไม่ค่อยชัด
อ่า ครับ
ก็เลยหาเมจิกที่มันตัวใหญ่กว่าพี่โอก็เซ็นให้ผมอีกอันหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ๋อครับผมโหนี่
นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆประกอบด้วย
ขอบขอบพระคุณพี่โอมากนะครับผมนะขอบพระคุณอ่าพี่หมูด้วยนะครับพี่หมูคาไลครับผมนะครับ
นี่ฮะ นี่ลายเซ็นพี่โอนะครับ
ครับผมนะฮะ
ลายเซ็นพี่ตุ๋ย
ครับนี่
ลายเซ็นพี่หมู
นี่ถ้าพี่ก็จำไม่ได้อีกนะเนี่ยนี่
ครับแล้วก็เสร็จปุ๊บ
อืม
พี่หมูคนที่สองเดินไปหาพี่หมูต่อพี่หนูเซ็นต่อคนที่สอง
วิสนคนที่สองใช่ไหม
แล้วพี่ตุ๋ยคนที่สามพี่ตุ๋ยเป็นคนที่เขียนวันที่คนเดียว
อ๋อ อ๋อ โอ้โหนี่โอ้เต้ความจำดีมากครับลงรายละเอียดเยอะเลยนะครับผมนะโทษทีพี่บางทีพี่หลายๆอย่างมันเข้ามาอยู่ในชีวิตบางทีเราเราอาจจะจำไม่ได้แล้วก็ประกอบว่าความจำของพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะครับผมนะเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวเราแล้วนี่กล่องโอ้โหเล็กมากเลยจะเอาซะใหญ่
อ่า ครับ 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 กล่องก็เอาแบบให้พี่ตุ๋ยดูว่าให้เดาก่อนไง
เดาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ถ้าแบบถ้าแบบผมเอาอันเล็กมาพี่ตุ๋ยก็อาจจะเดาอ่ะเอฟเฟกต์หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นไง
<laughs> นะ
อะไรอย่างนั้นเพราะเลยมาอย่างนี้เลย
อืมแปดปีเก็บรักษาสภาพไว้ดีมากเลยเนี่ยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยเนี่ยแบบแสดงว่ามันอยู่ในกล่องอยู่ในนั่นมาก
ครับ อยู่ในกล่องใช่ครับ
อ๋อแล้วนี่ย้ายบ้านใช่ไหมแล้วแล้วเจอ
คือ อ่าย้ายบ้านครับ แล้วผมก็รื้อรื้อรื้อก็เจออะไรที่แบบสมัยเก่าๆของเราผมเจอเกม
อ๋อ อืม
PlayStation ผมเจอเกม
อ่าอ่า
เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง เกมบอย
ครับ
อย่างเงี้ยครับ เจอตลับเกมแล้วเจอเพียบเลยโมเดลอะไรต่างๆใช่ครับ
อืม อืม เอามาจัดห้องของเราให้ให้ให้เป็นให้เป็นห้องส่วนตัวที่มีเหมือนเหมือนอุปกรณ์สะสมอย่างนี้ใช่ไหมห้องจันเต้เฮ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นี่ทำไอ้ทำคลิปรีวิวห้องยัง
ยังครับว่าจะทำอยู่ครับ
เออนะนะมีพี่พี่หลายท่านที่ตามห้องจันเต้อยู่เฮ้ยห้องศิลปินเขามีอะไรบ้างนะบางทีอาจจะมีรูปโปสเตอร์ที่เป็นแบบว่าอ่าอะไรนะที่เหมือนเหมือนจันเต้มีข้างศิลปินหลายๆคนทั้งในบ้านเราก็ต่างประเทศด้วย
ครับ อ๋อเมื่อก่อนจะเมื่อก่อนจะแปะรอบบ้านเลยเดี๋ยวนี้รู้สึกมันแบบ
อืม มันรก
มันเสื่อมมันขาดอะไรไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เก็บไว้เท่าไหร่จะเก็บแบบสิ่งสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผม ครับครับ อ่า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 
อย่าง
อืมอืมอืม
อ่ะบอกถึงตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าว่า
ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นน่ะผมไม่ได้เปลี่ยนรางวัลแล้วผมเอาสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วพี่ตุ๋ยคิดว่ายังไงครับผมคงต้องเอาไปขายใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ใช่จะต้องมีตัวหนึ่งที่จะต้องจำหน่ายออกไป
ส่วนใหญ่ใช่ ใช่ส่วนใหญ่เวลาเวลาเราประกวดหรือได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วหรือเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะขายกันออกไปนะครับอันนี้ที่จริงมันก็ไม่ผิดไม่อะไรใช่ไหมครับ
อืม ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า ครับครับ
อ่ามันไม่ผิดแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราต้องการใช้หรือต้องการจะเก็บไว้อะผมว่ามันมีคุณค่า
อ่า อ่าอ่าครับ
อย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่อยากแบบผมมีบอร์ดเอฟเฟกต์อยู่แล้วถ้าผมเอาบอร์ดมาซ้ำผมก็เอาไปขายได้เงินมา
อ่า อื
อย่างเงี้ยผมก็เลยอย่างที่บอกผมมองรอบร้านว่ามีอะไรที่เราจะเก็บไว้ในงานนี้
ม ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
ก็เลยเป็นตัวนี้อูคูเลเล่ตัวแรกในชีวิต
<laughs> โอ้ยนะครับผมนะเห็นเห็นแว็บแรกนี่รู้เลยนี่อันนี้ลายเซ็นลายเซ็นพี่โอเลยเนี่ยนะครับบอกโอ้มีเอกลักษณ์มากนี่ลายเซ็นลายเซ็นของพี่โอ
อ๋อ อืม
ลายเซ็นพี่หมูก็เห็นชัดเจนเลยนะครับผมนะผมพี่ตุ๋ยจำเป็นมากเลยที่จะต้องให้รู้ว่านี่คือลายเซ็นผมแต่เขียนว่าตุ๋ยมิวสิก
พี่ตุ๋ยลองลองเล่นดูไหม
<laughs> เป็น art art ไม่พี่เล่นไม่เป็น
ครับ อ้าวเหรอครับ
ลืมหมดแล้ว
อ๋อ
ลืมหมดแล้ว แต่รู้ว่าที่เสียงมันดีมาก
อ๋อ
เฮ้ยแต่ แต่สายนี่ไม่น่าโอ้โหอยู่ขนาดนี้เลย
สายก็ไม่ได้เปลี่ยนผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยครับ
อืมอืมเป็นเอ็น
เป็นสายเอ็นด้วยเลยไม่คิดเป็นเอ็น
ยุคนั้นเป็นยุคทองของพวกอูคูเลเล่เลยหลายๆคนเนี่ยไปบูมเรื่องของของอูคูเลเล่ทำให้เจ็บตัวเลย
อืม
มันจะเป็นเหมือนจตุคามอันนี้พี่ตุ๋ยพูดไปถึงขนาดนั้นบางทีน้องๆอาจจะโตขึ้นมาอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมตอนนั้นยุคเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยอูคูเลเล่เต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยสั่งค่อนข้างยากด้วยเป็นอะไรที่แบบอูคูเลเล่แพงกว่ากีตาร์ไฟฟ้าแบรนด์ดังๆเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้สักพักหนึ่งมาไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับผมนะ fail ตุ้ม หายไปเลยบางคนเป็นหนี้เป็นสินเลยของยังไม่ส่งมาจากจีนเลยอันนี้น่าเห็นใจมากๆครับผมนั้นอันนั้นอันนั้นหมายถึงว่าเราจะคิดทำธุรกิจอะไรสักอย่างบางทีเนี่ยการคาดเดาตลาดในช่วงดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันจันเต้ครับผมนะครับมีอะไร
อืม ทิ้งท้ายตัวนี้แล้วกันตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่ได้ฝึกเล่นอูคูเลเล่แล้วพอผมได้มาผมก็ไปเรียนรู้วิธีการเล่นที่จริงมันก็ไม่ได้ซับซ้อนคือมันเหมือนกับท่า
ครับ
fret ที่ห้าของกีตาร์แล้วก็สายสายตัดสายห้าสายหกออกถ้าคิดในเชิงกีตาร์พี่ตุ๋ย
ครับ อืม อะไรนี่ตั้งศาลไหมยัง
ตั้งมาจากบ้านแล้ว
อืม
น่าจะยังตรงอยู่นะ
ครับ
อย่างเงี้ยคอร์ด C
อืม
อย่างเงี้ยคอร์ด C
อ๋ อ
มันมันเหมือนตรงเนี้ยเป็น fret ที่ห้าพี่ตุ๋ยนึกภาพออกไหมถ้าเราจับคอร์ด
ครับ
D ตรงเนี้ยคือ fret ที่แปดของกีตาร์มันก็จะเป็นคอร์ด
อืม
G
อืม สักสี่คอร์ดสี่คอร์ดได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นเป็นสี่คอร์ดวนแล้วกันพี่ตุ๋ยเดี๋ยวเอาเอา
อ่าลองดู จันเต้ช่วงนี้ยังสอนอยู่ไหมจันเต้สอนอูคูเลเล่หรือสอนอะไรพวกนี้มีไหม
ตั้งแต่ได้ได้ตัวนี้มาครับพี่ตุ๋ยผมก็กลับไปลองฝึกดูเพราะว่าพื้นฐานเราเป็นกีตาร์อยู่แล้วก็ฝึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปีต่อมาได้เป็นครูสอนอูคูเลเล่ด้วยเลย
อ่า อืม อ๋อ อ๋อใช่ใช่พี่พี่ตุ๋ย
ใช่ สอนเด็กเล็ก
เอ่อคุณก็เห็นเหมือนอาจารย์เต้เคยสอนอยู่พวกนี้ครับ
อย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไมค์จ่อที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเล่นเป็นสี่คอร์ดวนดู
อ๋อครับ โอเคครับ
ไม่ได้เล่นนานจับไม่ค่อยถนัดมันต้องจับอย่างนี้
อืม อืม อ
ประมาณนี้ไอ้นี้เสียงโอเคไหมพี่ตุ๋ย
ืม เสียงดีเสียงดีตัวนี้เสียงดีเป็นเสียงพุ่งของเนื้อไม้เนื้อไม้ที่พุ่งออกมามันจะคมชัดอ่ะ
ดีเลย พี่ตุ๋ยจำไม่ได้เหรอครับพี่ตุ๋ยขายอยู่เท่าไหร่
จำไม่ได้ครับผมนะ
พันกว่าๆหรือสองพันหรือเปล่า
เอ่อประมาณ พันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย เนี่ยที่ที่รับเคยรับเข้ามาอยู่นะประมาณนั้นไม่มีตัวแบบแพงๆขนาดนั้นครับก็ถือว่ายุคนั้นก็ยังถูกอยู่เพราะว่าหลายๆหลายๆที่เขาก็จะขายค่อนข้างสูงเหมือนกันนะแต่ว่าหลังๆมันนี่มัน
อ๋อ อืม ครับ
drop ลงมาเยอะนะ
หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับถ้าใครอยากดูผม cover เป็นอูคูเลเล่บ้างนะครับลองติดต่อมาดูนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่อูคูเลเล่ไฟฟ้านะทุกคนมันเสียบต่อเอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับถ้าเป็นไฟฟ้านี่ผมแบบโอ้โหศาสตร์ล็อกเลยนะฮะ
ฮะ อืม ถ้าไฟฟ้านี่จันเต้พี่ตุ๋ยท่านแนะนำนิดนึงว่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงความเป็นอะคูสติกไม่ยินไม่ได้ยินเสียงความเป็นไม้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือให้เราเอาเอาไมค์จ่อเลยแล้วก็เราก็เล่นอ่ะเสียงมันจะค่อนข้างที่จะพุ่งหน่อยมันจะได้เสียงความอิ่มความชัดเจนตัวเนี้ยไมค์จ่อก็ชัด
ไม่จออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ลั่นเลยครับผมนะครับ
ไม่เพราะว่าสไตล์ผมไงทุกคนทุกคนก็จะรู้อย่างตอนที่ผมเล่นกีตาร์โปร่งผมก็ทำแบบกีตาร์โปร่งใส่เอฟเฟกต์
อืม อืม
distortion ไปเลย
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีส่วนนะเรื่องของการว่าเราอาจจะโมเพิ่มขึ้นมาว่าให้ใส่ปิกอัพไฟฟ้าเข้าไปเพื่อที่จะเอาผสมผสานให้มันใส่ใส่เอฟเฟกต์เราได้ด้วยพี่ตุ๋ยมองนะว่าอาจจะมีไอเดียว่าช็อตนึงอาจจะมีอูคูเลเล่มาแล้วเขาโซโล่ก็ได้
โอ
นะครับแต่ถ้าจะติดตั้งไฟฟ้าอะไรนี้ปรึกษาได้นะครับผมนะพี่ตุ๋ยกับทีมงานลุยได้หมดเลย
้ครับ โอ้โห ครับ
นะครับคลิปนี้บอกพี่ตุ๋ยเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับผมนะจันเต้ไม่ได้เตรียมกันไว้เนี่ยครับผมเนี่ยพี่ตุ๋ยจำไม่ได้ด้วยครับยังไงขอบคุณจันเต้
ได้ครับ
นะครับผมครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านครับ